กดแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาแยกลูก ต้นนี้ครับ คือบอนกระดาษด่าง ที่วันก่อนลงให้ดูครับ ต้นนี้แล้วทีนี้ลูก นี่คือลูกนี้ก็จะแยกออกครับแยกไปใส่ถาง รอจำหน่าย ทำแบบนี้นะครับ ง่ายๆโยดินออก รดน้ำลงไป อันนี้อยู่ลึกนิดนึงก็ต้องลดลงไปอีก นี่ครับ ได้แล้ว นี่ครับนี่คือไข่ที่มันออกมาจากนี่ ไข่นี้ ออกมานี่มาอยู่นี่แล้วขึ้นต้นนี่ใบ สวยงามมากแล้วก็รากเต็มทีนี้เราก็เอาไปใส่กระถาง เลี้ยงต่อไป ก็ไม่ได้ยุ่งยากอันนี้ก็ไหลครับ นี่ก็เพาะขึ้น เอาไปเพาะ แล้วก็ที่แผลเดิมเราก็จะเอาดิน ปิดไว้หน่อยนึง นี่ก็ไหลนี่ก็ไหล พวกนี้ก็เป็นต้นเหมือนกัน มันจะเล็กกว่าที่เป็นไข่นิดนึงก็เรียกไหล ปิดไว้เหมือนเดิมครับเดี๋ยว ไม่กี่วัน ก็จะมีขึ้นต้นนี่ก็มีต้นนี้เล็กมาก เนี่ยนี่ที่ออกจากไหลต้นจะเล็ก ต่างกันเยอะมาก กับออกจากไข่ โอเคครับ การแยกก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เอามาแนะนำเพื่อนๆกัน เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ